สวัสดีค่ะ พบกันนะคะ การเรียนครั้งนี้เป็นวันที่2แล้วนะคะเด็กๆ ยังอยู่ในหน่วยคมนาคม ในหน่วยของการเดินทางสำหรับวันนี้จะมาเรียนกันในเรื่องของ การเดินทางในทางบกค่ะ แล้วก็ยานพาหนะที่ใช้เดินทางในทางบก เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันว่ายานพาหนะนั้นมีอะไรบ้าง และเขาเรียกยานพาหนะนั้นว่าอย่างไร ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ เช่นเดิม เดี๋ยวเรามาออกกำลังกาย ขยับแข้งขยับขา วอร์มร่างกายไปกันในเพลง ลิงเจี๊ยบเจี๊ยบค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปออกกำลังกายกันเลยค่ะ
เป็นเสียงเรียกของลิง ลิงมันไม่อยู่นิ่งมันชอบวิ่งเล่นอยู่ไปมา มันร้องเรียกพวกมา ครั้นพอถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้ เป็นเสียงเรียกของลิง ลิงมันไม่อยู่นิ่งมันชอบวิ่งเล่นอยู่ไปมา มันร้องเรียกพวกมา ครั้นพอถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้กิน ครั้นพอถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้กิน เป็นเสียงเรียกของลิง ลิงมันไม่อยู่นิ่งมันชอบวิ่งเล่นอยู่ไปมา มันร้องเรียกพวกมา ครั้นพอถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้กิน เป็นเสียงเรียกของลิง ลิงมันไม่อยู่นิ่งมันชอบวิ่งเล่นอยู่ไปมา มันร้องเรียกพวกมา ครั้นพอถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้กิน ครั้นพอถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้กิน เป็นเสียงเรียกของลิง ลิ มันไม่อยู่นิ่งมันชอบวิ่งเล่นอยู่ไปมา มันร้องเรียกพวกมา ครั้นพอถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้กิน เป็นเสียงเรียกของลิง ลิงมันไม่อยู่นิ่งมันชอบวิ่งเล่นอยู่ไปมา มันร้องเรียกพวกมา ครั้นพอถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้กิน ครั้นพอถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้กิน เป็นเสียงเรียกของลิง ลิงมันไม่อยู่นิ่งมันชอบวิ่งเล่นอยู่ไปมา มันร้องเรียกพวกมา ครั้นพอถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้กิน เป็นเสียงเรียกของลิง ลิงมันไม่อยู่นิ่งมันชอบวิ่งเล่นอยู่ไปมา มันร้องเรียกพวกมา ครั้นพอถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้กิน ครั้นพอถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้กิน
จบลงไปแล้วกับกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ ออกกำลังกายแล้วก็เคลื่อนไหวร่างกายให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันไปแล้วนะคะ ก็มาถึงคราวเข้าสู่การเรียนรู้กับบทเรียนในวันนี้ เรื่องคมนาคมทางบกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเด็กๆว่าการคมนาคมหรือการเดินทางในทางบกนั้น เราใช้ยานพาหนะอะไรบ้างในการเดินทาง เด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ เด็กๆบางคนก็คงจะพอนึกได้ว่ามียานพาหนะอะไรบ้างที่เขาใช้เดินทางกันในทางบก คุณครูจะใบ้ให้ก็ได้ เด็กๆลองตอบนะคะ ว่ายานพาหนะอันนี้ที่คุณครูกำลังทำท่าทางนั้น เขาเรียกว่ายานพาหนะอะไร ทายถูกกันไหมล่ะคะ แฮนด์ลักษณะแบบนี้บิดแบบนี้แล้วก็มีเสียงบรึ้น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  เก่งมากค่ะ นั่นก็คือรถจักรยานยนต์เองค่ะ รถจักรยานยนต์นี้ก็เป็นยานพาหนะชนิดหนึ่งที่ใช้เดินทางนะคะ ในการเดินทางทางบก แล้วก็ยังมียานพาหนะอื่นๆอีกมากมาย ถ้าพร้อมแล้ว เราไปทำความรู้จักกับยานพาหนะกันเลยค่ะ
เด็กๆ คะ วันนี้คุณครูก็มีคำคล้องจอง จะมาฝึกให้เด็กๆพูด แล้วก็ท่องตามไปกับคุณครูนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาฟัง แล้วก็มาฝึกพูดไปตามคุณครูนะคะ ฟังก่อนนะคะ คำคล้องจอง ใกล้ไกลไปได้สามทาง เดินทางไปไหน จะใกล้หรือไกล เราเลือกไปได้ มีอยู่สามทาง ทางบกนั่งรถ ลงเรือทางน้ำ เครื่องบินทุกลำ ทางอากาศเอ่ย เอาละค่ะ เดี๋ยวต่อไปคุณครูพูด แล้วเด็กๆก็พูดตามนะคะ เริ่มกันเลย คำคล้องจอง พูดตามค่ะ ใกล้ไกลไปได้สามทาง เดินทางไปไหนจะใกล้หรือไกล เราเลือกไปได้ มีอยู่สามทาง ทางบกนั่งรถ ลงเรือทางน้ำ เครื่องบินทุกลำ ทางอากาศเอย เก่งมากค่ะเด็กๆ เด็กๆมาฝึกท่องคำคล้องจองตามคุณครูได้อีกครั้ง ให้คุณพ่อคุณแม่เปิดคลิปย้อนให้เด็กๆดูได้อีกครั้งนะคะ มาฟังความหมายของการคมนาคมทางบกกันนะคะ การคมนาคมทางบกก็หมายถึงการเดินทาง การขนส่ง คนหรือสิ่งต่างๆ ไปทางบกบนท้องถนน จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง โดยใช้ยานพาหนะนะคะเด็กๆ และยานพาหนะทางบกนั้น ก็หมายถึงสิ่งประดิษฐ์ที่เคลื่อนที่ได้ ขับเคลื่อนได้ ใช้เดินทางโดยสารขนส่งได้ ในทางบก บนท้องถนน บนราง เช่นรถยนต์ รถจักรยานยนต์ รถจักรยาน หรือรถไฟนั่นเองค่ะ เรามาดูยานพาหนะที่ใช้ในทางบกกันนะคะ เด็กๆเคยเห็นบ้างหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักว่าแต่ละประเภทเรียกว่าอะไรนะคะ นี่เลย ประเภทแรก สิ่งนี้เรียกว่ารถไฟค่ะ รถไฟจะวิ่งบนบกนะคะ แล้วก็จะวิ่งพิเศษหน่อย รถไฟจะวิ่งที่รางนะคะเด็กๆ สังเกตไหมคะว่ารถไฟนั้นจะมีล้อที่มากกว่ารถประเภทอื่นนะคะเด็กๆ คันต่อมาค่ะ นี่คือรถโรงเรียน หรือรถบัสนะคะ ใช้บรรทุกรับส่งนักเรียนหรือผู้โดยสารจากที่ที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งค่ะ และคันต่อมานี่เรียกว่ารถจักรยานยนต์ หรือรถมอเตอร์ไซค์นั่นเองนะคะ ไหนเวลามาโรงเรียน ใครเคยซ้อนท้ายหรือนั่งรถมอเตอร์ไซค์มาโรงเรียนบ้างคะ และคันต่อไปคันนี้ก็คือ เรียกว่ารถเก๋งค่ะ และนี่เลย คันนี้เด็กๆบางคนคงเคยปั่นและเคยขี่นะคะ นี่เรียกว่ารถจักรยานค่ะ มี2ล้อนะคะเด็กๆ และคันนี้เรียกว่ารถพ่วงหรือรถบรรทุกค่ะ รถพ่วงหรือรถบรรทุกนั้น ใช้ขนส่งสินค้าที่มีจำนวนมากๆค่ะ และคันสุดท้าย นี่เลยค่ะ คันนี้เรียกว่ารถตุ๊กตุ๊กหรือรถสามล้อนะคะเด็กๆคำศัพท์ภาษาอังกฤษวันนี้นะคะ คุณครูก็มีคำศัพท์เกี่ยวกับยานพาหนะทางบก เอามาฝากเด็กๆ ให้เด็กๆ ฝึกท่องตามไปกับคุณครูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์แล้วไปฝึกท่องกันเลยค่ะเด็กๆ เรามาเริ่มกันที่รูปภาพแรกเลยค่ะ ภาพที่เด็กๆกำลังเห็นนี้ เรียกว่ารถจักรยานค่ะ เด็กๆมาพูดตามคุณครูนะคะ bicycle อีกครั้งหนึ่งค่ะ bicycle รถจักรยาน รถจักรยานยนต์ หรือรถมอเตอร์ไซค์ ภาษาอังกฤษ motorcycle motorcycle รถจักรยานยนต์ รถยนต์ ภาษาอังกฤษ car car รถยนต์ รถบัส ภาษาอังกฤษ bus bus รถบัส รถพ่วง ภาษาอังกฤษ trailer trailer รถพ่วง รถไฟ ภาษาอังกฤษ train train รถไฟ
เป็นยังไงกันบ้างคะ กับการเดินทางในทางบก การเดินทางบนท้องถนน โดยใช้ยานพาหนะชนิดต่างๆ ได้ความรู้ชื่อเรียกยานพาหนะแบบภาษาอังกฤษกันไปแล้ว ไปฝึกท่องนะคะ เอาละค่ะ มาถึงกิจกรรมต่อไปก็คือกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์วันนี้ เดี๋ยวไปติดตามกันว่าคุณครูมีกิจกรรมและการเรียนรู้อะไรมาฝากเด็กๆ พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ
ศิลปะวันนี้นะคะเด็กๆ คุณครูก็จะพาเด็กๆไปฝึกปั้นและฝึกขยำดินน้ำมันกัน วันนี้เราจะมาสร้างสรรค์ดินน้ำมันกัน ให้เป็นรูปรถยนต์ค่ะ เด็กๆ เห็นจากตัวอย่างอันนี้ใช่ไหมคะ อันนี้คุณครูปั้นตัวอย่างรถยนต์1คันเสร็จไว้แล้วนะคะ แบบนี้นะคะ ไม่ยากเลยนะคะ อ้าว ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่คุณครูเตรียมกันนะคะ เด็กๆทางบ้านก็เตรียมอุปกรณ์ตามคุณครูได้เลยนะคะ ก็จะมีดินน้ำมันนะคะ ดินน้ำมัน หลายๆสีให้เด็กๆเตรียมไว้นะคะ มีกี่สีก็ใช้เท่าที่เด็กๆมีได้นะคะ จากนั้น วันนี้คุณครูจะ มาปั้นดินน้ำมันสีเขียวแล้วกัน คุณครูจะสร้างรถยนต์สีเขียวก่อนอื่นที่เราจะปั้นนะ ดินน้ำมันอาจจะมีลักษณะแข็งนะคะ ให้เด็กๆค่อยๆนวดกันไปก่อนลูก นวดให้มันนิ่ม การนวดนะคะก็เป็นการ ปั้นปั้นขยำขยำนะคะ แล้วก็คึงคึง คึงคึง ขยำให้มันนิ่มขึ้นนะคะ เพราะตอนแรกมันแข็งใช่ไหมลูก บี้บี้ ปั้นปั้นขยำนะคะ การปั้นการขยำดินน้ำมันก็จะเป็นการช่วยฝึกการพัฒนาการทางนิ้วมือกล้ามนิ้วมือของเด็กๆให้แข็งแรงขึ้นนะคะ พอได้ดินน้ำมันที่นิ่ม นิ่มแล้ว พอเหมาะแล้วตามใจเราแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มขึ้นตัวรถกันเลย เด็กๆลองดูซิ เอ๊ะ เราจะปั้นตัวรถยังไงนะ คุณครูก็จะคลึงมันก่อนนะคะ แล้วก็ลองมาบีบๆ ลองจินตนาการนะคะ รถยนต์ของเราอยากให้รถยนต์ของเราหน้าตาแบบไหน รถยนต์ของคุณครูคันนี้จะเป็นแบบไหนนะ ถ้ามันหนาไปนะคะ เด็กๆก็สามารถ ปั้นคลึง ให้มันได้รูปร่าง ตามจินตนาการของเรานะ วันนี้คุณครูจะมาปั้นรถยนต์นะคะ สีเขียว แต่เป็นรถยนต์ประเภทใดเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูกัน เอ๊ะ ทำไมเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะ คุณครูอยากให้มันแบนกว่านี้คุณครูก็ ทับมันไปนะคะ ทำให้มันแบนๆแบบนี้ กดทับมันลงไป ได้ลักษณะตามรถยนต์ที่คุณครูต้องการแล้ว เฉลย คุณครูจะปั้นรถยนต์เป็นรถบัสนะคะ รถยนต์ก็จะมีล้อเช่นกันนะคะ รถยนต์ รถเก๋ง อันนี้รถเก๋ง มีกี่ล้อนะ 1 2 3 4 เอารถยนต์ รถเก๋งมี4ล้อ รถบัสของคุณครูก็มี4ล้อเช่นกันค่ะ คุณครูเปลี่ยนสีดินน้ำมันนะ เด็กๆก็ต้อง แบ่งดินน้ำมัน ให้ได้กี่ล้อนะคะ 4ล้อ 4ล้อ แล้วก็แบ่งดินน้ำมันออกมาเลย เราจะมาทำล้อกันเป็นล้อ 4ล้อ 1 2 3 แล้วก็4นะคะ เตรียมดินน้ำมันไว้4ก้อนแบบนี้นะลูก
ล้อรถมีลักษณะยังไงคะ อันนี้ตัวรถเป็นรูปสี่เหลี่ยม ล้อรถมีลักษณะกลมเราก็มาปั้นให้เป็นก้อนกลมๆ จากนั้นใช้นิ้วกด ให้มันแบนขึ้นแบบนี้นะคะ อีกอันนึง เป็นก้อนกลมแล้วใช้นิ้วกด ให้มันเป็นลักษณะแบนแบบนี้ค่ะ 2 อันแล้วค่ะ ใช้นิ้วกด 3 แล้วค่ะ 4 ครบหรือยัง 4 ล้อ เด็กๆลองช่วยครูนับดูนะคะ 1 2 3 4 4 ล้อแล้ว เรามาขึ้นล้อกันเลย 1 2 3 4 เสร็จแล้วค่ะ รถยนต์ของคุณครูมี 4 ล้อ เป็นรถบัสนะคะ อ้าว นี่ค่ะ อยากให้เด็กๆลองฝึกกันปั้นดูนะคะ เด็กๆจะปั้นรถยนต์ได้หลายประเภทเลย เด็กๆลองปั้นลองฝึกปั้นแล้วถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูหน่อยนะ อย่างนี้คุณครูได้ตัวอย่าง 2 คันนะคะ อ้าว เด็กๆปั้นได้กี่คันและปั้นได้รถยนต์ประเภทไหน เด็กๆลองฝึกปั้นแล้วก็ถ่ายรูปส่งผลงานเอามาให้คุณครูแต่ละห้องได้ชื่นชมกันด้วยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้กิจกรรมศิลปะการปั้นก็จบลงไปแล้ว ฝากไว้ด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ความรู้เรื่องการคมนาคมทางบก อยากให้เด็กๆคอยติดตามในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันพรุ่งนี้จะเป็นการคมนาคมหรือการเดินทางในทางใด ติดตามความสนุกต่อได้ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย